ครับผมมาเที่ยวเมืองยองนี่ก็ต้องมาเที่ยวดูอาหารชนเผ่านะครับผมหลายที่ก็จะมีอาหารชนเผ่านำมาขายนะเดี๋ยวจะลองดูหลายๆที่นะครับผม จะมีข้าวหลาม ข้าวหลามแล้วก็ผักส้มนะครับผม ดู ผักส้มนะครับผมขายผักส้มมา ข้าวหลาม ครับแม่ค้าเขาจะขาย ขายทั้งผักส้มแต่ขายทั้งข้าวหลามเดี๋ยวก็มาซื้อเดี๋ยวก็มาซื้อ หนังส้ม หนังส้มนะอันนี้เรียกว่าหนังส้มนะครับผมก็เห็นราคากันหลายที่นะครับผม เดี๋ยวดูต่อ ครับผมพาเที่ยว เรียกว่า งาน ที่เมืองยองนะครับผม ขายผลไม้ สตรอเบอรี่ก็มีนะสตรอเบอรี่ก็มี บักเนียวเจออีกแล้ว บักเนียว แม่ค้านำบักเนียวมาขาย บักเนียวนี่ก็บางส่วนก็ปลูกที่เมืองยองนะครับผม ครับแม่ค้าชาวไทยยองกลางจ้องขายหมักเนียวนะครับผมเดี๋ยวดูต่อนะฮะ ครับผมเดี๋ยวดูต่อ มีปลาปิ้งปลาย่างนะครับผม อันนี้ขายไก่นะฮะขายไก่ปิ้งไก่ย่าง ปิ้งย่างก็สดๆนะครับผม ปลาส้มก็มี อ๋อปลาส้มปลาส้มปลาส้ม ปลาส้มนะครับผมปลาส้ม ปลาส้มบางยองดูเขาขาย หนังส้มปลาส้มไก่ย่างนะฮะข้าวหลาม ข้าวหลามก็มี ดูแม่ค้าเขาขายนะดูเขาขาย อันนี้เขาขายหนังส้มแล้วก็ยังมีปลาส้มด้วยนะครับ เรียกว่าเป็นอาหารยอดนิยมของชาว Tai Lue เวียงเมืองยองนะครับ
เอามาเฮินกำด้วยนี่ก็
มีลูกค้ากำลังมาซื้อนะครับผม ขายข้าวหลาม ข้าวหลามมุ่น อ่า มีแม่ค้าเขามานั่งขายข้าวหลามนะครับผม ปลาส้มเดี๋ยวถ่ายใกล้ๆหน่อย ปลาส้มเห็ดเอาคนเดียววะ
อ๋อเฮ้
เห็ดเอาคนเดียววะ ปลาส้ม เดี๋ยวก็มาซื้อปลาส้มหันละ
เออมาซื้อกันนะ
เออ ขอร้านมาซื้อแล้วกันอยากเข้ามาก็มาซื้อ ผักสุ่มผักสุ่ม
ปัด
อ่าผักสุ่มปลาจืน อ่าหมักตกเกิน นะครับผมอ่ามีหลากหลายนะครับผม เดี๋ยวดู หาบั้งไฟ เขาแบกบั้งไฟก็มีนะ อ่าเดี๋ยวดูเราไปเรื่อยๆ ครับผมตรงนี้ขายหนังส้มอีกละ หมักเลี้ยวก็มี หมักแตง กำยักกำยักเข้ามาก็มาซื้อเนอะ เดี๋ยวก่อน กำยักเข้ามาซื้อโอ้ปลาส้มนั่งส้มละโอ้ปลาส้มทำละ ปลาส้มปลาส้มส้มป่า เฮ็ดคนเดียววะ ฮะ อ๋อ อ๋อปลาส้ม อ่ะเดี๋ยวก็มาตัว โอ้ปลาส้มตกลงเนาะปลาส้มบางยองเนาะ ครับสามารถขายปลาส้มหนังส้มนะครับอ่านะครับผมอ่าเดี๋ยวเดินต่อ อืม อ่าตอนนั้นก็มีอะไรฮะเดี๋ยว อาจจะมีร้านขายข้าวซอยมั่งอ่าแล้วก็จะมีการล้อเล่นฟ้อนรำกันมั่ง ครับผมเดี๋ยวดูบริเวณ รอบๆนะครับผมเดี๋ยวดูต่อนะผมพาเที่ยวงานต่อนะฮะอาจจะมีขายปลาปิ้งนะครับผม อ่าคาราเฟิร์นนะคาราเฟิร์น อ่าปลาส้ม อ่าปลาส้มที่นี่มัดเป็นถุงนะครับผมปลาส้มนะฮะ อ่าแล้วก็จะมีอ่าเรียกว่าเหล้าด้วยสุราด้วยนะฮะปลาส้มกับสุราขายด้วยกันนอกจากเป็นผักส้มนะครับผม อันนี้ก็เป็นอาหารยอดเยี่ยมของชาวไทยลื้อเมืองยองนะครับผม ปลาส้มอ่ะ อ๋อสุ่มปลาปลาสุ่มเนาะ ถุงเล็กก็เฮือ อ่าครับผมปลาส้มถุงละสองพันจาดนะฮะสองพันจาดก็ประมาณห้าห้าสิบหกสิบบาทนะครับผม อ่าเรียกว่าเขาจะนิยมรับประทานนะวันนี้มีงานก็นำมาขายกันนี่ก็คือสุราเถื่อนนะฮะเหล้าเถื่อน เหล้าเนี่ยเราคนก็เฮือ
ได้พันหนึ่งว่ะ
อ๋อ ครับผมอ่าก็มีสุราด้วยนะอ่าเรียกว่าสุราชุมชนนะครับอ่าขวดในพันนะ ครับผมนี่คือบรรยากาศอ่าบริเวณในงานอ่างานเรียกว่าปล่อย Tai Lue เวียงเมืองยองนะครับผม ครับผมมาเจอละอาหารยอดนิยมอย่างหนึ่งของชาวไทยลื้อเมืองยองนะครับผมน้ำหนังนะน้ำหนังนี่ ก็ถือว่าเป็นอาหารโบราณนะฮะอย่างหนึ่งนะครับผม น้ำหนังเฮ็ดเอาคนเดียววะกาเป็นมา เฮ็ดคนเดียววะ
คนเดียวอ่ะ
อ๋อบ้านไหนนี่
นาฟาน
นาฟาน ครับผมน้ำหนังนะฮะอาหารยอดเยี่ยมของชาวไทยลื้อเมืองยองนะครับผม
บ้านเราขายเอาโคขายอยู่ก็รู้
ก็ ก็ถือว่าเป็นอาหารยอดนิยมนะครับผมน้ำหนังนะฮะ มีแม่ค้าเขาทำทำเองนะครับผมก็ เดี๋ยวจะพาดูหลายๆที่นะครับผม มาอันขายแคบได้ก็เฮ้อ ถุงได้ก็เฮ้อ
อันทุ่งไหนนี่ได้หลายพันเงินมานว่ะ
อ๋อพันเงินมานะ ครับผมถุงไหนพันจัดนะฮะพันจัดก็สามสิบบาท ประมาณสามสิบบาท อันนี้เหรอ
อันนี้นี่มัดไหนนี่หาร้อยเงินมาน
มาได้ห้าร้อยอ่ะ อ๋อ ครับน้ำหนังเมืองยองนะฮะ โอ้ได้ขายได้รู้ได้แปลกได้ได้ได้เงินหลายรู้ อ่าผักส้มนะครับผมอ่าผักส้ม
เป็นนางสุ
อ่าหนังส้ม อ่าเดี๋ยวจะพาเดินไปต่อนะฮะ อ๋ออ่าบ้องไฟกำลังจะจุดนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวดูบ้องไฟนะครับผม อ่าตรงโน้นเป็นบ้องไฟนะอ่าบ้องไฟกำลังจุด อ๋อก็น้ำหนังละ อ่าน้ำหนังเจออีกหนึ่งเจ้าแล้วน้ำหนัง อ่าก็ถือว่าเป็นอาหารยอดนิยมนะครับผมน้ำหนัง เฮ็ดคนเดียวกาบกันนะ อ๋อ น้ำหนัง ครับผมอันนี้อาหารยอดนิยมน้ำหนังเวลาจะกินต้องเอาไปทอดหรือว่าไปปิ้งไปย่างนะครับผม อ๋อน้ำหนัง ผักสุ่ม ครับผมอาหารธรรมชาตินะฮะพื้นบ้านของชาว Tai Lue เวียงเมืองยองนะฮะ อ่า อันนี้ขายมัดได้ก็คือ
มันได้หาร้อย
อ๋ออ่าราคามัดละห้าร้อยจานนะครับผมตกประมาณสิบห้าบาทนะฮะน้ำหนัง อาหารยอดนิยมนะของอ่าเรียกว่าเป็นของฝากกันก็ได้นะครับผม เดี๋ยวกันมาซื้อเดี๋ยวกันแอบป้อยกันอ่าปลาปิ้ง อ่านี่ก็ปลาปิ้งตัวโตๆก็มีนะครับผม อ่าแม่ค้าชาวไทยยองขายอ่านั่งขายปลาปิ้งกันนะครับผม เอาเราปลาลงเนาะ อ่าผักส้ม อ่าอ่าผักส้มนี่เรียกว่าใจยอดนิยมจริงๆนะครับผม อ่า อ่าอันนี้ หวานนี่ก็เฮ้อนี่ ห้าร้อยอ่ะอ่าถ้วยละห้าร้อยจานนะครับผมอ่าห้าร้อยจานก็ไม่แพงกับแก้มเหล้า กับแก้มเหล้าในงานนะครับผม อ่า อ่าเดี๋ยวพาดูต่อนะครับ กับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปบ้านก่อนเดี๋ยวมาซื้อ อ่ามีอีกละน้ำหนังอ่าเหล้าก็มีอ่าศูนย์ราชการชุมชน อ่าตรงนี้ขายอ่าเหล้านะครับผมศูนย์ราชการชุมชนนะฮะอ่าขายแบบกระทุ่งอ่าตอนนี้บั้งไฟกำลังจะจุดนะฮะเดี๋ยวดูบั้งไฟต่อ ข้าวละเฟิน หวานนี่ก็เฮ้อดิ
เขาหวานหาร้อย
สักวันห้าร้อยก็เดี๋ยวก็มากิน ครับผมนี่ข้าวละเฟินก็อาหารยอดนิยมเหมือนกันนะ อ่าบั้งไฟกำลังจะจุดเดี๋ยวในงานที่ก็มีการขายของเกี่ยวกับหลากหลายนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นหางหวายนะฮะหางหวายแล้วก็มีเกียร์นะครับผม อ่าขายในงาน อ่าปอยบุญบั้งไฟนะวัดบันหุนนะครับผมเมืองยองนะอ่ามีแม่ค้าขายอ่าเยอะแยะมากมายนะอาหารการกินนะอาหารอ่าเรียกว่า อ่าเรียกว่ากลุ่มชาติพันธุ์ก็ได้ก็ว่าได้ครับอ่าส่วนมากก็จะนิยมหนังส้มนะครับผมหนังส้มนี่อาหารยอดนิยมนะหลายที่หนังส้ม นะ อ่าหนังส้มเอาหางหวายหางหวาย
หายหาย
เดี๋ยวเดี๋ยว หางหวายกาเป็นมา
เออหับคนมา
หาเป็นมาอ๋อครับผมหางหวายนี่เอามาสดๆมัดในกระเฮือนี่
มัดในสองพัน
ครับผมหางหวายไหมครับมัดในสองพัน
สื่อของเราเนอะ
เอ่อเดี๋ยวกันมาซื้อเดี๋ยวกันมาซื้อ
เออ
ขายหางหวายด้วยแล้วก็ขายหนังส้มด้วย
เออ
ข้าวหลามก็มีนะครับผมตลาดเมืองยองนะงานปอย อ่างานปอยนี่มีหลากหลายนะเดี๋ยวดูต่อ อ่าดูเขาขายหนังส้มกัน ครับผมดูหนังเขาซื้อหนังส้มกันนะดูการชั่ง ดูการชั่งนะ ตาชั่งตาชั่งแบบโบราณของชาว Tai Lue เมืองยองนะครับผม หนังส้มนี่เป็นอาหารยอดนิยมนะฮะถ้ามาเวลามีงานก็ต้องมาซื้อกันนะบานนี้ก็เฮ้อนี่
บานได้พันหนึ่งน่ะ
อ๋ออ่าบานนี้พันหนึ่งนะ อ๋อ อ่าหนังส้ม อ่าตอนนี้ผักส้ม นี่ก็หนังส้มอ่าไก่แล้วก็ปลาปิ้งนะเป็นอาหารอ่าเป็นอาหารนิยมของชาว Tai Lue เมืองยองเวลามีงานเขาจะซื้อกันนะอ่าเดี๋ยวดูเขาซื้อขายกัน
สื่อมาฟังล่ะ
เดี๋ยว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 ก็จะซื้อมา อันนี้ข้าวหลามด้วยนะฮะ
เรามาซื้อขึ้นก่อนเนอะ
อ่าดูเขาซื้อเขาขายกันนะครับผม
พี่เจ้าเอ้ยเรามาซื้อหา
อ่าเดี๋ยวเขาซื้ออ่าดูเขาซื้อเขาขายกันนะฮะ
ซื้อไอ้ไข่ ไข่ตุ่มในน้ำส่ง
เดี๋ยวกันที่ปอกมากัน
ปลา ซื้อไปกูเจ้า
ครับเขาซื้อหนังส้มกันนะครับผม ครับผมดูบริเวณอีกมุมหนึ่งครับผมงานปอยของชาว Tai Lue เมืองยองนะครับผม ตรงโน้นก็จะมีการฟ้อนรำรำวงกัน เรียกว่ากลางทุ่งนากลางเต็นท์กันนะครับผม บั้งไฟก็กำลังจะจุดเดี๋ยวจะไปถ่ายบั้งไฟ นะดูบริเวณรอบๆนะครับผม จะมีแม่ค้านำสินค้าต่างๆมาขายนะครับ เดี๋ยวเดินดูต่อ ครับผมเดินดูต่อนะฮะ ดู ดูอาจจะมีสินค้า มากมายหลากหลายนะครับผม ข้าวหลามผักส้มนะ ไม่ขายเสื้อขายผ้าด้วย พริกเป็นกองก็มีนะครับผม พริกเป็นกองก็มีผักส้ม อาหารยอดนิยม
ขายของมันไหนดีขายของ
ครับผมมาก็ตลาดที่เวียงเมืองยองนะก็มาเห็นมีขายนะหลากหลายนะที่งานปล่อยบังไฟนะอาจจะมีขายพริกนะครับผมขายพริก สังเกต ให้สังเกตดีๆนะครับผมชาวไทยองนี่นิยมสวม สร้อยสวมแหวนนะครับผมก็เรียกว่าถ้ามีงานก็จะนิยมสวมใส่กันมานะสังเกตนะครับผมทั้งนิ้วทั้ง กำไลมือสร้อยมือข้อมือนะครับผมนี่ก็ถือว่าเป็น เรียกว่ายอดนิยมนะครับผมเวลามีงานก็จะแต่งแต่งแต่งกายแต่งตัวแบบสวยงามนะครับแล้วก็เข้ามาปล่อยนะครับผม ตรงโน้นก็จะมีการแห่นะครับผมบั้งไฟกันอยู่ การมาที่ปอว่าก็มาซื้อ สมหนังเฮ็ดห้องก้อยเฮ็ดคนเดียววะ
เฮ็ดหนังกันสองคนน่ะ
อ๋อ หนังส้มนะครับผมเป็นอาหารยอดนิยมจริงๆนะฮะถ้าว่างานปอยที่ไหนก็มีขายที่นั่นนะครับผม เป็นของซื้อของฝากของที่ระลึกนะได้หมดนะฮะ ครับผมเห็นขายหลายเจ้านะฮะ ขอรับนี่เฮ็ดคนเดียวเนาะ อ๋อขอรับน้ำหมอยใครมาได้ก็เฮ้อ ฮะ มาได้พันหนึ่งอ่ะ กำเดียวก่อนเดี๋ยวก็มาซื้ออ๋ออันนี้มาอันน้อยอันปุญญามาลงไม่ไม่มันน้อยแล้วว่า ครับผมดูฟังภาษาชาว Tai Lue เมืองยองเขาขายข้าวหลามนะฮะเดี๋ยวจะขายหลายๆที่นะฮะ ขายข้าวหลามเมืองยองนะครับผม แล้วก็หนังส้มปลาส้มปลาทอดปลาจีนะครับขายกันที่ในงานฮะบ้านหุนเวียงเมืองยองนะครับผม อันนี้ก็เรียกว่างานปอยนะครับผมงานปอยวัดบ้านหุนเวียงเมืองยองรัฐฉานประเทศพม่านะครับผม อาจจะมีขายข้าวหลามขายอะไรต่างๆมากมายนะ ครับผมดูเขาซื้อเขาขาย ที่งานปอยเมืองยองนะครับผม ส้มหนังตอนนี้ซื้อข้าวหลามซื้อข้าวหลามครับผม เขายอดนิยมข้าวหลามนะฮะ
ปลาจีนลงอ่ะ
ปลาเจียนร้องหน่อย อันนี้อันนี้
หนัง อันนี้หนังส้มอันนี้น้ำปู
อันนี้น้ำปัวน้ำพักอ่ะ
น้ำปู
อ๋อน้ำปัว เฮ็ดคนเดียววะ
เฮ็ดคนเดียว
อ๋อป้าที่เฮ็ดคนเดียวมันเนาะ
ปลาก็แยกคนเดียวจุ่มคนเดียว
โอ้สดๆเลยเนาะ
อันนี้ก็แยกคนเดียว
อ่าป้าผมแม่ค้าชาวไทยองเขาบอกว่าทำเองหมดนะครับผมเอามาขายในงานนะ อ่ามีข้าวหลามแล้วก็
สามบายอ่ะ
หนังส้ม
หนังส้ม
แล้วก็น้ำปู แล้วก็ปลา
น้ำปูทำเอง
ปลาปิ้ง ทำเองนะครับอ่านี่เป็นส่วนหนึ่งอ่าเรียกว่าตลาดเวลาตลาดมีงานก็จะมีการขายสินค้านะ
อยากก็
อาหาร
ไป ไอ้ก็หนังส้มเนื้อไก่
เดี๋ยว ดูสินค้ากันครับผมข้าวหลาม ได้ดูข้าวหลามนะครับผม อันนี้อันนี้เป็นถุงนี่เป็นยังนี่ อันนี้เป็นยังเป็นถุง
ของที่ปุ่น
อ๋อครับตอนนี้ก็จะขายอาหารเรียกว่าชนเผ่านะมีข้าวหลามมีหนังส้มปลาส้มเยอะแยะมากมายนะครับผมดูเขานั่งขายกันนะ ขายกันง่ายๆนะครับผม งานเรียกว่างานบุญบั้งไฟของชาว Tai Lue เมืองยองนะครับผม เดี๋ยวพาเดินดูต่อนะครับ ครับผมตัวนี้ขายหมากแปบนะฮะหมากแปบก็มีนะฮะ ขายหมากแปบแล้วตัวนี้ขายน้ำปูนะครับผมน้ำปูก็มีน้ำปูนะครับผม น้ำปูเมืองยองเขาจะแพ็กกันเป็นเป็นเป็นขวดแก้วนะครับผม เดี๋ยวดูคนขายนะ น้ำปูเมืองยองนะครับผม